สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly พบกันในคลิปแบบ Random กันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ เราก็เหมือนกับว่าจะมาตั้งคำถามกับไพ่เนาะ กับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะเห็นค่าเราในวันที่สายไปจริงหรือจริงไม่จริงอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำตอบจากไพ่กันนะอ่ะก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของพวกคุณดูก่อนนะคะ ชาว Random นี้นะว่า ตอนที่จบกันไปเขาพูดกับคุณว่าอะไรนะคำใบ้นะคะเขาพูดกับคุณว่าอะไร ลองฟังดูนะว่าตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะ ใบแรกนะคะ5ถ้วยนะ ใบที่2 3ไม้2ถ้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะและสุดท้ายอะไรเอ่ย8ไม้ ใต้สำรับนะคะเป็น8ถ้วยนะเขาพูดกับคุณว่าอะไรคำพูดสวยหรูดูดีมากคืออยากจะบอกคำพูดที่เขาพูดกับคุณนะคะสวยหรูดูดีมากเขาบอกกับคุณว่าเขานะคะเสียใจเหมือนกันที่ความสัมพันธ์ระหว่างเราต้องจบลงแบบนี้นะคะเราอาจจะไม่สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้จนสุดปลายทางอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราเดินไปด้วยกันไม่ได้แต่ถึงเขาจะไปจากคุณนะคะแต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขาเนี่ยนะคะยังคงเหมือนแบบว่า คิดว่าคุณคือสิ่งดีๆที่เขาได้มาพบมาเจอยังคงมีคุณจะระลึกถึงคุณไว้ในใจเสมอ และเนี่ยนะคะก็คือ สิ่งที่เขาพูดกับคุณนะคะประมาณนี้เนาะตอนที่เขาเนี่ยนะคะจะเดินจากคุณมาทีนี้มาดูกันต่อแล้วเขาเห็นค่าเราในวันที่สายจริงหรือมา เข้าเรื่องเลยขอให้5ใบค่ะ เขาเห็นค่าเราในวันที่สายไปจริงหรือ ใบแรกนะคะอะไรเอ่ย9ถ้วยนะคะ และอะไร9เหรียญ The Hierophant นะคะ2ดาบนะคะแล้วก็อัศวินถือดาบแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาคงตัดสินใจแน่วแน่แล้วแหละจากการที่แบบเดินออกจากคุณแบบเนี้ย เขาอาจจะมีความหวั่นไหวในความรู้สึกบ้างแต่ต้องขอพูดตรงๆเลยว่าเขานะคะอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกที่เสียดายหลังจากที่จบจากคุณมาหลังจากที่เดินออกมาจากชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนกับว่าไม่ได้มีความเสียดายแต่ตอนที่เขาจบอะเหมือนเมื่อกี้ที่เปิดไปอะตอนที่เขาจบกับเราอะเขามีความเสียใจแต่พอหลังจากที่จบมาแล้วเหมือนเขามีความรู้สึกว่า การตัดสินใจเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่แบบถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนไม่ได้มานั่งเสียดายหรือเหมือนกับว่ามาเศร้าใจมาแบบว่า ยังไงอะแบบนึกย้อนเสียดายหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยทีหลังนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยว่าเขาคิดแล้ว เขาคิดดีแล้วว่าการที่จบกับคุณเนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะเขาก็เลยเหมือนไม่ได้โหยหาไม่ได้เหมือนแบบอ่อนไหว อะไรแบบเนี้ยแต่เขามีความรู้สึกอ่อนแอทางจิตใจบ้างเวลาที่นึกถึงคุณแต่เขาเหมือนกับแบบว่าถ้าพูดตรงๆก็เหมือนกับว่าไม่เคยเสียดายเนาะไม่ได้แบบว่า ถามว่า ถ้าตามหัวข้อเขาเห็นค่าเราในวันที่สายจริงไหมคือเขาอ่ะอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าตอนที่เขาจบจากคุณมาไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นค่าคุณนะ คืออย่างที่บอกไปว่าเขายังมีความรู้สึกที่แบบว่ารักคุณอยู่แล้วก็เห็นค่าคุณเสมอเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เสียดายไม่ได้รู้สึกแบบว่ามาเศร้าทีหลังว่าฉันตัดสินใจผิดว่าฉันแบบว่าเลือกที่จะจบกับเธอมาแล้วฉันเสียใจจังเลยฉันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยต้องแยกจากกันก่อนถ้าตามหัวข้อของเราก็คือเราถามไพ่ใช่ไหมว่าเขาเห็นค่าเราในวันที่สายไหมเขาไม่เคยมองคุณว่าไม่มีค่านะเขาเห็นค่าคุณตลอดเพียงแต่ว่าเขานะคะไม่ได้มีความรู้สึกเสียดายหรือเสียใจที่เดินออกมาเขาคิดว่าการทำอย่างเงี้ยมันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วเท่านั้นเองค่ะ ประมาณนี้ นี่ก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะ อ่ะโอเค นะก็เรื่องราวของใครเป็นยังไงนะคะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาได้ตามช่องทางนะคะรายละเอียดที่แม่หมอขึ้นมาให้ตรงนี้นะก็มาพูดมาคุยปรึกษาส่วนตัวกันได้จ้ะสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะใครอยากให้แม่หมอทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะจ๊ะส่วนวันนี้นะคะก็ต้องลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย